สวัสดีครับ พบกับร้าน PA Sound Center วันนี้อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตู้ล้อลาก ยี่ห้อ NTS รุ่น พี ดี สิบห้า เอ บี นะครับ รุ่นนี้เป็นตู้ล้อลากขนาด สิบห้า นิ้ว หน้าตาของตู้ NTS ก็หน้าตาข้างหน้าข้างหลังเป็นยังไงครับ มีปุ่มอะไรบ้าง นี่เป็นส่วนข้างหน้านะครับ ต่อไปมาดูส่วนข้างหลังครับว่ามีปุ่มปรับอะไรบ้าง มาดูปุ่มเปิดก่อนนะครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ข้างล่างขวามือนะครับเป็น power on off เปิด ก็มีหน้าจอบ่งบอกครับ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เชื่อมอะไรอยู่ครับ มาดูปุ่มหมุนตัวนี้นะครับ เป็น knob หมุน ตัวนี้เป็นเป็น volume main หลักเลยนะครับ เป็น volume main หลัก ตัวนี้จะเป็นแหลมปรับเสียงแหลม อันนี้ปรับเสียงเบสนะครับ อ่า ตอนนี้จะเป็นปรับ line in นะครับ line in ก็คือเนี่ยครับ เป็น อาร์ ซี เอ สองนี้คือปรับความดังของ line in นะครับ อ่า ต่อไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมีช่องเสียบสองช่องนะครับ เป็นช่องเสียบแบบ ที อาร์ เอส หรือ ที เอส ได้นะครับ นี่เป็นแบบ มีสองช่องสามารถเสียบกีตาร์ได้นะครับ ตัวปรับ volume ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีเขียนว่า Mic Volume ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์เป็น Echo อันนี้เป็นหางของเอฟเฟกต์ว่าเราต้องการหางเยอะหางน้อยก็สามารถปรับได้นะครับ มาดูปุ่มสองปุ่มข้างล่างนี้เป็น knob ข้างล่างนี้ เป็นควบคุมความดังของไมค์ลอยนะครับ การใช้งานคือกดเปิดนะครับ ไฟจะขึ้นสีแดง แสดงว่าไมค์ลอยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่เป็นปรับ volume ไมค์ A ไมค์ B นะครับ มาดูฟังก์ชันของของตู้ NTS ตัวนี้ครับ มีฟังก์ชันมีบลูทูธด้วยครับ เวลาจะเปิดบลูทูธต้องกดโหมด อันนี้เป็น เอฟ เอ็ม นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นบลูทูธนะครับ นี่ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลง record ได้นะครับ สามารถเสียบ เอส ดี card หรือ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณเสาสัญญาณของไมค์ลอยสามารถรับไกลมากนะครับตัวนี้ แล้วก็มีข้อแนะนำอีกหนึ่งหนึ่งเวลาชาร์จแบตนะครับ เวลาชาร์จแบต เวลาเราเสียบชาร์จแบตตรงนี้เราต้องเปิดสวิตช์ด้วยนะครับ เปิดสวิตช์เพื่อการชาร์จ ถ้าปิดคือถึงไฟเข้ามันก็จะไม่ชาร์จให้นะครับครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆของตู้ NTS นะครับ เช็คทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือเสียงของตู้ เอ็น ที เอส นะครับ เช็คทดสอบเช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ ต่อไปมาดูอุปกรณ์ของตู้ เอ็น ที เอส ครับว่าอุปกรณ์ที่ตู้ให้มาว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรก เป็นไมค์ลอยครับ ไมค์ลอยสองอันนะครับ ไมค์ลอยสองอัน แล้วก็เป็น สาย เอ ซี นะครับ ก็แถมฐานให้เป็นฐานเก้าโวลต์สองก้อนนะครับ ก็รีโมทคอนโทรลแบบ อยู่ไกลๆเอาไว้เปิดเพลงเปลี่ยนเพลงนะครับ แล้วก็ ทาง เอ็น ที เอส เขาก็แถมให้เป็น ตัว ติดกับ ติดกับตู้นะครับเอาไว้ใส่ไมโครโฟนนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ เข้ามาถามได้ที่แฟนเพจของร้านเราหรือ ไลน์ แอดร้านเราแล้วก็เบอร์โทร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของร้านเรานะครับ พี เอ Sound Center ครับ เครื่องเสียงดีมีคุณภาพต้อง พี เอ Sound Center ครบวงจรเรื่องเครื่องเสียงนะครับ